สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมิ้นนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมิ้นก็จะพาเด็กๆไปเรียนกันในหน่วย แรกรับประทับใจค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่อง ชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชั้นเรียน และสถานที่ตั้งของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกันนะคะ ชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ มีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนกลางคลองสิบค่ะ ชั้นเตรียมอนุบาล หรืออนุบาลหนึ่งค่ะ สถานที่ตั้งของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนกลางคลองสิบหมู่เจ็ดตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ มีใครรู้จักกันบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นหน่อยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ส่วนมากนะคะเด็กๆก็จะเคยเห็นโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกันไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อตอนที่เด็กๆได้มาสมัครเรียนค่ะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูสถานที่ต่างๆ และห้องเรียนในโรงเรียนของเรากันนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนกลางคลองสิบ เดินเข้ามาจะเจอกับศาลพระภูมิให้เด็กๆไหว้ก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้งนะคะ เดินเข้าไปจะเจอกับโดมใหญ่นะคะ ไว้สำหรับทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะ ต่อไปนะคะ เดินต่อไปจะเจอกับห้องประชุมนะคะ ไว้ทำกิจกรรม ซ้ายมือของเด็กๆนะคะ จะเจอกับอ่างล้างมือนะคะ ไว้สำหรับให้เด็กๆล้างมือและแปรงฟันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโรงอาหารค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนกลางคลองสิบนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ จะอยู่ทางด้านหน้าห้องของเรานะคะ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาค่ะ ไว้เปิดเทอมเราจะมาเล่นด้วยกันนะคะ เด็กๆ
เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรากันไปแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะให้เด็กๆบอกชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะ ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ See you again next week แปลว่าเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย